สวัสดีพี่น้องชาวไทย ผมทักทุกๆคนไกลจากฮ่องกงนะครับ ตอนนี้ผมเดินทางมาทริปของ SCB ไทยพาณิชย์กินข้าวกันมา ก็มากินถึงฮ่องกงเลยทีเดียว ตอนนี้ก็เพิ่งจะได้เช็คอินเข้าโรงแรมนะครับ ผมอยู่ที่โรงแรมแลงแฮมนะครับ ห้อง 1012 ใครดูคลิปนี้แล้ว อยากจะตามมาเคาะประตูห้องก็ตามสบาย ห้องนะครับ ใหญ่โตมโหฬารแต่ผมนอนคนเดียว เหงาจริงๆ ถ้าเกิดใครดูคลิปนี้อยู่ที่เมืองไทยและอยากจะตามมานอนเป็นเพื่อนผม ก็เชิญเลยนะครับ ตั๋วเครื่องบินไม่เกี่ยว ค่าที่พักพักกับผม ค่าอาหารตัวใครตัวมัน <laughs> ล้อเล่นนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปบรรยากาศการที่ฮ่องกงของผมกับ SCB ในครั้งนี้มาให้ดูกันเรื่อยๆนะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้าง ตอนนี้เนี่ยเพิ่งเช็คอินเข้ามา เดี๋ยวรอกระเป๋ามาถึงห้อง และก็จะออกไปเดินเล่นซะหน่อยนะฮะเพราะว่าแลงแฮมนี่ก็จะติดกับถนน Canton Road นะฮะ ซึ่งมันก็เป็นถนนของการละลายเงินของเรานะครับผม วันนี้ผมขอล้างหน้าล้างตาก่อนละกัน ยังไงคลิปนี้ถือว่าเป็นคลิปแรกของทริปฮ่องกงและจะตามมาอีกเรื่อยๆ เจอกันครับพี่น้องชาวไทย บ๊ายบาย